วันนี้ทำ Carbonara
โอเค อิตาเลียน เริ่มเลย
เดี๋ยวเราจัดการที่เบคอนก่อนเลย หั่นตามแนวขวาง หนาตามชอบ ตอนทอดก็จะหดไปอีกหน่อย ตั้งกระทะไฟกลางไปทางอ่อน เอาเบคอนลงไป เบคอนนี่เราหั่นเป็นแนวขวางนะหนา
หั่นแบบทรงหมูกรอบ
ใช่หนาตามชอบใกล้เคียงใกล้เคียง ระหว่างที่รอเบคอนได้ที่ก็ต้มน้ำ เดี๋ยวเราจะลวกเส้นกัน รอสักพักกลับมาดูเบคอนอีกแล้ว เบคอนเริ่มแล้ว สีเริ่มออกแล้ว บุบกระเทียมแล้ว2
โอ้โห
กีบเพื่อเอากลิ่นหน่อย กินกระเทียม
ใช้ค้อนก็ได้กูว่าได้
ไม่ต้อง มันแรงไป มือก็ รุนแรงไป เดี๋ยวสุดท้ายเราก็ต้องเอาออกอยู่ดีนะ เราเอาแค่กิน เราไม่กิน Carbonara ใช้ไข่4 ฟอง เอาแต่ไข่แดง3 ฟอง แล้วก็ไข่ทั้งใบ1 ฟอง สำหรับชีสเราเลือกใช้พาเมซาน ถ้าอ่านตามหน้าแพ็กเกจก็คือ
Parmigiano Reggiano.
ขูดไป เอาตามใจชอบ น้ำเดือดแล้ว
โอวัลตินพร้อมเลยตอนนี้ทีนวัน
โอ้โห2 ซองใส่ลงไปเลยแก้วเดียว เข้มข้นสุดๆ ไอ้บ้า กูไม่ต้องทำกันแล้วสปาเกตตี้ ใส่เกลือลงไปนะเมื่อกี้แล้วก็ตามด้วยเส้นนะ
ต้มเส้นนี่จับเวลาไหมวะ หน้าซองมีบอกอยู่นะ
กูขี้เกียจจับว่ะ เดี๋ยวกูคีบมาชิมเอา เส้นเราก็ต้องกดให้จมน้ำไป อย่าให้มีชีวิตอยู่ เทชีสที่ขูดไว้ลงไป แล้วก็ปรุงรสด้วยพริกไทยดำ ปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อย ระวังเค็มนะ ต้องย้ำเลยว่าระวังเค็ม ที่กลัวเค็มเพราะว่าเรามีเบคอน แล้วก็น้ำลวกเส้นสปาเกตตี้ที่ให้รสเค็มอยู่แล้ว เสร็จแล้วก็ตีทุกอย่างให้เข้ากัน เดี๋ยวชิมเส้นแป๊บ ได้แล้วนี่ โอเค al dente เลย หนึบกำลังดี เอากระเทียมออกแล้ว ได้ที่แล้ว น้ำมันออกมาเยอะแล้ว เบคอนก็สีเริ่มสวยแล้ว นี่ตักน้ำต้มเส้นนะครับ
มอคโคน่า
ซีโอ อะไรครับมึงจะกินกาแฟอย่างเดียวเลย ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยคีบเส้นลงไป เอาลงไปคลุกให้น้ำมันเบคอนนี่เคลือบไปทั่วเส้นเลยนะ พอกระดกกระดกก็ 2-3 ที เสร็จแล้วก็ปิดไฟ เทซอสที่เตรียมไว้ลงไปในกระทะเลย ย้ำนะว่าต้องปิดไฟนะ คลุกซอสให้เข้ากับเส้น กระดก
เฮ้ยกระโดดอีกแล้ว
เอาสักหน่อยดิโถเหมือนต้องกระดกให้น้ำซอสมันเคลือบไปที่เส้น
แล้วก็เคลือบไปที่พื้นด้วย
หล่นเรี่ยราดไปหมด เชิญรับทาน
Gracias.